ต่อมาได้เท่าไหร่ สถานการณ์ก็คือนิดและหน่อยเขียนเส้นจำนวนกำหนดจุดแทน0และ1บนเส้นจำนวนดังนี้0กับ1แล้วเขาเขียนผัดกันเขียนจุดที่แทนครึ่งหนึ่งของระยะทางเพื่อให้ได้ความยาวที่น้อยลงไปเรื่อยๆดังตัวอย่างอย่างตอนแรกเป็น0กับ1ใช่ไหมดังนั้นครั้งแรกพี่จะให้นิดเริ่มเขียนก่อน นิดก็จะเขียนครึ่งหนึ่งระหว่าง0กับ1ก็คือ1/2พอนิดเขียนเสร็จถัดไปก็จะเป็นตาหน่อย หน่อยก็จะมาเขียนครึ่งหนึ่งของระหว่าง0กับ1/2ก็จะเป็น1/4แล้วก็ให้นิดกับหน่อยผัดกันเขียนไปเรื่อยๆเขาอยากรู้ว่าคนไหน ก็คืออันนี้ที่พี่เขียนไปเมื่อกี้ครั้งแรกเขาจะให้นิดเขียนจุดแทนครึ่งหนึ่งของความยาว1หน่วยเราจะได้ออกมาเป็น1/2ครั้งที่2จะให้หน่อยเขียนแทนครึ่งหนึ่งของความยาว1/2จะได้1/4ถ้าให้2คนเขียนสลับกันไปเรื่อยๆจนถึงครั้งที่100เขาอยากรู้ว่าใครเป็นผู้เขียนและเขียนได้จำนวนใดจงอธิบาย เราก็มาดู พี่ก็จะมาดูว่านิด เขียนครั้งแรก จะได้1/2ถัดมาหน่อย เขียนครั้งที่2จะได้1/4ซึ่ง1/4มันคือ1/2กำลัง2แล้วก็เมื่อกี้1/2มันคือ1/2กำลัง1อ้าวงั้นถัดมานิดก็ต้องเขียนระหว่าง0กับ1/4ก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งตรงนี้คือ1/8ก็คือครั้งที่3นิดเป็นคนเขียน ได้1/8 1/8ก็กลายเป็น1/2กำลัง3เอ้ยน้องเริ่มเห็นยังมันอะไรอะ ถ้าระหว่าง0กับ1/8ล่ะ มันก็คือ1/16ซึ่งเป็นครั้งที่4ของ หน่อย แล้ว1/16มันคือ1/2กำลัง4เฮ้ยน้อง ครั้งที่1มันคือ1/2กำลัง1ครั้งที่2มันคือ1/2กำลัง2ครั้งที่3มันคือ1/2กำลัง3และครั้งที่4มันคือ1/2กำลัง4ดังนั้นถ้าพี่อยากได้ครั้งที่100มันก็จะกลายเป็น1/2กำลัง100ไง เราใช้การจัดรูปในการช่วยมอง แล้วถัดมาอ้าวพี่แล้วใครเขียนนิดหรือหน่อย น้องก็ดูสินิดเป็นครั้งที่เป็นจำนวนคี่ส่วนหน่อยเป็นครั้งที่เป็นจำนวนคู่เพราะเขาสลับกันไปเรื่อยๆ แล้ว100เป็นจำนวนคู่ดังนั้นก็คือต้องเป็น ตาของ หน่อยนั่นเอง เราก็ตอบได้แล้วว่าข้อนี้ หน่อยเป็นผู้เขียน เขียนได้1ส่วน2กำลัง100แล้วถ้าเขาให้เราอธิบายเราก็เขียนตามนี้ว่าครั้งแรกนิดเขียนได้1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน2กำลัง1ครั้งที่2หน่อยเขียนได้1ส่วน4เท่ากับ1ส่วน2กำลัง2แล้วน้องก็เขียนลงมาประมาณ4อันแล้วน้องก็จะเขียนว่าเราจะเห็นได้ว่า ครั้งที่ n จะได้เป็น1ส่วน2กำลัง n และครั้งที่เป็นจำนวนคี่นิดเป็นคนเขียนส่วนครั้งที่เป็นจำนวนคู่หน่อยเป็นคนเขียน จำนวนคี่ จะเป็นนิด ส่วนครั้งที่เป็นจำนวนคู่ หน่อยจะเป็นคนเขียน ครั้งที่ n จะได้1ส่วน2กำลัง n ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่าครั้งที่100 100เป็นจำนวนคู่ก็คือหน่อยเขียนได้1ส่วน2กำลัง100เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง น้องจะเห็นได้ว่าข้อนี้ถ้าเราไม่หัดสังเกตตัวเลขว่ามันเป็นการยกกำลังเราก็จะคิดไม่ออกเลยมันจะดูยากมากๆแต่ถ้าน้องสังเกตมันก็จะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยแบบเห็นแล้วตอบเห็นแล้วตอบ โอเคนะดังนั้นก็สังเกตด้วยว่าเขาให้อะไรมาแล้วมันมีความสัมพันธ์อะไรกันไหมถ้ามีเราก็มองเราก็ตอบได้เลย โอเคนะ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ